สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต ในหน้างานของหจก.เทียนชัยครับ บริหารงานโดยสามหนุ่มสามมุม เริ่มจากหนุ่มใหญ่นะฮะป๋าสมชายป๋าแหลมแล้วก็เสี่ยจุ้ยครับ ย้ายหน้างานมาใหม่ท่านผู้ชม ที่อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา มา มาดูราชาบ่อดินคันนี้ฮะ โอ้สำหรับใครที่อยากเห็นการทำงานนะครับ นอกจากคลิปของผมแล้ว ทางทีมทางหจกนะครับ เปิดเพจใหม่ เปิด YouTube ใหม่นะฮะ ชื่อหจกเทียนชัย สองห้าสองหก ลองติดตามกันได้นะครับ ได้ข่าวว่ามันทุกช็อตเลยอืมอืมอืมโอ้แม่คันนี้ดันสุดเลย หนุนครับเขาแก่เราโบกเองแม่ปรีจนยางเลี่ยมเลยครับมาจับตาอีกคันหนึ่งครับถอยมาใหม่นะครับ สองคันนี้ เอส วาย สองร้อย ซี นะครับ อยู่ข้างกันเลย นี่คือรถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องนะครับแม่รุ่นใหม่มาครับ ไม่พลาดแน่นอนป๋าบอก ยังใช้บริการของซานี่ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ นั่นก็เพราะว่ามันคุ้มทุน แล้วก็อย่างหนึ่ง น้ำมันครับ ค่อนข้างที่ safe กว่า นี่คือเหตุผลหลักๆนะฮะ อ่ะ สี่พัน ห้าพัน ชั่วโมงไปเรียบร้อยครับสำหรับคันแรกๆที่เข้ามาเติมในกิจการนะ อืมสามสี่สี่ครับ เอฟ เอ็ม วัน เอ โอ้ยไม่สุดครับใจขาดก่อน มา มาดูสามยี่ครับสุดไหม <laughs> โอ้สุดครับสามยี่เขา แหม่ ได้เลยครับได้ได้ สามสี่สี่เหมือนเอียงเลยนึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับพื้นที่ตรงนี้มีรถแบ็คโฮคอยรับหน้างานให้เยอะเลยฮะ ดงซานี่เลย มาหลังขอไปก่อน <laughs> ไหวเปล่า อือยังได้ยังได้แรงยังไหวอยู่ครับ ยังไม่หมดครับดิน มาถึงรอบของ สอง เค นะผู้ชมมาสองคันเลย สองหก กับ สองสี่พนะ เป็นว่า <laughs> จักคันใน สองสี่ สองหก อ่ะเติมเต็มตรงนี้แหละครับ มันนุ่มๆ เรียบร้อยครับในช็อตนี้เจอกันคลิปหน้านะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย